หลงคิดว่าตนนั้นเก่งกาจยิ่ง สุดท้ายหัวและกายแยกจากกัน โลหิตกำเนิดดอกบัวแดง ขณะจิตเบ่งบานเป็นหมื่นดอก ความมงคลปรากฏอยู่ตรงหน้า ประโลมข้า ชักจูงข้า ทิ่มแทงข้า ปัญญานินทรีย์ถูกตัดขาด ติดกับดักห้วงแดนฝัน จริงแท้ที่สุดสมบูรณ์ที่สุดงดงามที่สุด ดุจวิชาพิสูจน์วิถีธรรม กลับพ่ายแพ้กลายเป็นถูกบั่นหัว เกิดมาพร้อมกระดูกอันแข็งแกร่ง ความอ่อนโยนกลับมาลายหายสิ้น คำสาปดุจเมฆหมอกคลุมจิตใจ มิอาจเผยแก่นแท้กระจ่างแจ้ง ยอมพลีกายนำพาความรุ่งเรือง มวลบุปผาผลิดอกบานสะพรั่ง กลับกลายสังหารหมู่มวลชีวิต ดีดนิ้วเพียงหนึ่งคราห้วงเวลาผ่านเร็วไว แม่ทัพมาร กัน